บัตรเครดิตนะคะก็คือบัตรที่เราสามารถใช้ซื้อสินค้าหรือบริการแทนเงินสดได้ตามวงเงินที่ได้รับอนุมัติ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือถ้าเป็นของชิ้นใหญ่นะคะ ก็ผ่อนชำระได้ตามโปรโมชั่นค่ะ สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ จนหลายคนเนี่ยรูดปรื๊ดรูดปรื๊ดนะคะ เกินกำลังจะจ่ายไหวและติดกับดักหนี้บัตรเครดิตค่ะ พูดแบบนี้นะคะอาจจะน่ากลัว แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าใช้อย่างถูกต้องบัตรเครดิตเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมากค่ะ คลิปนี้นะคะลูกแก้วแนะนำ 5 วิธีการใช้บัตรเครดิตอย่างเข้าใจ ไม่ให้ติดกับดักหนี้ กดติดตาม beartaiBRIEF แล้วไปดูกันเลย การเป็นคนมีเครดิตนะคะ ก็คือการที่เราได้รับความเชื่อใจจากธนาคารว่าเมื่อรูดบัตรไปแล้วเนี่ยจะมีเงินมาจ่ายค่าสินค้าและบริการที่ซื้อไป เมื่อถึงเวลาสิ้นเดือนค่ะ หรือเมื่อถูกเรียก ดังนั้นถ้าไม่มีเงินจ่ายนะคะ ก็อย่าได้รูดบัตรเชียวนะ เพราะหากชำระไม่เต็มจำนวนเนี่ยเราจะเจอดอกเบี้ยที่สูงมากค่ะ ซึ่งวิธีการรอดตัวจากดอกเบี้ยมหาโหดนะคะ ก็คือการชำระเต็มจำนวนและตรงตามเวลา ซึ่งนอกจากจะไม่มีดอกเบี้ยแล้วนะคะ เราก็ยังได้รับแต้มสะสมแบบเน้นๆ ให้ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าใครกลัวรูดเพลินนะคะ เกินห้ามใจขอแนะนำให้ตั้งงบการใช้บัตรเครดิตไว้ค่ะ เช่นจะใช้แค่ 10% ของรายได้ หมายความว่าเงินเดือน 20,000 บาทนะคะ ก็ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตแค่ 2,000 บาทก็พอ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เพียงพอในการจ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือน รวมถึงบริการสตรีมมิ่งที่เราเป็นสมาชิกค่ะ บัตรเครดิตนะคะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นวงเงินที่ได้รับอนุมัติ ค่าธรรมเนียม วันตัดยอดรวมถึงวันครบกำหนดชำระ ดังนั้นนะคะ เพื่อความง่ายในการจัดการเนี่ยเราจึงไม่ควรมีบัตรเกิน 2 ใบนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยยังช่วยป้องกันการใช้จ่ายเกินตัวได้อีกด้วยค่ะ ถ้าใช้อย่างถูกต้องนะคะ บัตรเครดิตจะมีประโยชน์อย่างมาก ยิ่งเลือกบัตรที่มีสิทธิประโยชน์เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วนะคะ ก็ยิ่งคุ้มค่ามากขึ้น เช่น ใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะเลือกบัตรที่สามารถสะสมแต้มเพื่อแลกตั๋วเครื่องบินฟรี บัตรเครดิตเพื่อการเติมน้ำมันนะคะ ที่สามารถสะสมแต้มไปแลกส่วนลดน้ำมันได้นะคะ หรือว่าบัตรเครดิตที่ร่วมกับแพลตฟอร์ม e-commerce ก็น่าจะถูกใจสายช็อปออนไลน์ทำให้ได้สะสมแต้มกันแบบรัวๆค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะก็คือการตรวจสอบใบแจ้งหนี้อย่างละเอียดค่ะ จริงอยู่ที่ว่าธนาคารมีความน่าเชื่อถือ แต่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในยุคที่ภัยไซเบอร์ใกล้ตัวมาก ดังนั้นควรตรวจสอบใบแจ้งหนี้อย่างละเอียดนะคะ ว่ายอดเรียกเก็บเนี่ยถูกต้องไหม และไม่มีค่าใช้จ่ายแปลกปลอม ซึ่งหากพบรายการผิดปกตินะคะ ก็ต้องรีบติดต่อธนาคารโดยด่วนค่ะ เพื่อปฏิเสธการใช้จ่ายยอดนั้นๆค่ะ หลักการง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็น่าจะช่วยให้แต่ละคนนะคะ สามารถใช้บัตรเครดิตได้อย่างรู้เท่าทัน ไม่ติดกับดักหนี้และได้รับสิทธิประโยชน์อย่างคุ้มค่าค่ะ เพราะการวางแผนการเงินมีความจำเป็นสำหรับทุกคนนะคะ ติดตามเทคนิคดีๆแบบนี้กับลูกแก้วได้นะคะ ทาง beartaiBRIEF ค่ะ